บางครั้งมัน
ครับ
ติดมากับอย่างอื่น
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นเรานำ ต้นไม้
ครับ
มาปลูกในประเทศไทยมันก็ติดพวก
อืม
สัตว์เหล่านี้มาด้วย
อืม อ่า
แล้วก็บริเวณ
ต้นไม้นำเข้า
ต้นไม้นำเข้าหรือพืชผักอะไรต่างๆทำไมเราป้องกันไม่ให้เอาผักสดผักอะไรต่างๆแครี่เข้ามาในประเทศไทย
อ๋อ
เพราะหลายๆ ครั้งมันจะติดพวกเพลี้ยพวกอะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาในบ้านเรา
อ๋อ
มันก็จะไปแพร่กระจายไปแม้ ยกตัวอย่างเช่นหนอนหัวดำ
ครับ
ที่กินใบมะพร้าวเนี่ยครับ
หนอนหัวดำครับ
เคยเห็นไหมถ้าเกิดเรานั่งรถไปประจวบคีรีขันธ์
ครับ
หรือไป อะไรอะ ที่ปลูกมะพร้าวเยอะๆ
ครับครับ
เราจะเห็นว่าต้นมะพร้าวมันใบมันแห้งใบมันไหม้ตรงนี้เหลือแต่เขาเรียกอะไร
ครับ
เหลือแต่ก้านใบ
ครับ
นี่คือผลของหนอนหัวดำตัวนี้กิน
อ่า
อันนี้มันติดมากับต้นมะพร้าวจากต่างประเทศ
ครับ พวกนี้มันมายังไงล่ะครับอาจารย์
นะครับ ก็คือเราเอาพันธุ์ไม้มาจากต่างประเทศนะครับเราเอาต้น
อ๋อ
มะพร้าวที่มันมาจากต่างประเทศเนี่ยอาจจะเป็นต้นปาล์มต้นอะไรต่างๆเนี่ยมันติดมาเสร็จปุ๊บมันพอมันเข้ามาในประเทศไทยมันก็
ครับ ครับ
เขาเรียกอะไรมันก็แพร่กระจาย
อ่า
จากกินปาล์มไปกินต้นมะพร้าวกินต้นหมากต้นอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่ง
อ่า ครับ